โอ้ว้าว ร้านพิซซ่านี่มัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ครูคิดเปล่านะไอ้เหี้ยครูคิด <laughs> แค่ครูคิดว่ายังไงวะ เอาอะเราไปทำทางอื่นดีกว่า แล้วที่นี่ไม่มีใช่ไหมโอ้โอ้ กอบบี้ โอ้มองไม่เห็น ร้านพิซซ่าครัวนรก นี่ เดี๋ยว C2 อยู่ไหนวะ C2 C2 มันอยู่ที่ใดวะ C2 อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ C1 C2 นี่ โอเค ลูกค้า ไอ้ ของเด ลูกค้า C2 ใช่ไหม อันนี้ด้วย เอาไปพิซซ่าไปละ <laughs> ไม่มีอะไร เกมแม่งไม่มีอะไรเลย มีแค่เนี้ย เออ B6 B4 อยู่ไหนเอ่ย ใครทำอะไรหล่นเนี่ย มึงมาเปิดมามึงหลากหลายคอนเทนต์เหลือเกินเราไม่ต้องเปิดคลิปเพี้ยแล้วนะ เปิดมาก็โคตรหันษาเลย เออ B6 โอ้ ใครมันทำอะไรมันหล่นเยอะจังวะมันทำอะไร มันหล่นกันเยอะจังวะ ทำหาอะไรกันเนี่ยเฮ้ย แม่งโอ้ยมันหล่นเต็มเลยทำอะไรกันอยู่เนี่ยกูทำงานพิซซ่าหรือทำอะไรเนี่ย ครัวนรก บอกกันพิซซ่าเพจครัวนรกจริงอ๋อใช่ลืมเลย สวัสดีครับผมและมากับเกม บอกแอปพิซซ่าเพจกับเฮ้ย <laughs> กับซอง The GooTred อีกครั้ง <laughs> เปิดมาแล้วก็เอาฮาเลย โอเคครับอุ้ยอันนี้มุมสูงว่ะเดี๋ยวลืมซูมบอก เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้านพิซซ่าหล่นแล้ว โอ้พิซซ่าไม้พิซซ่ากูยังเห็นกับบี้อยู่เลยอะ โอเคเปิดประตูไหม มา B1 เหรอครับลูกค้ามุมกล้องนี้ไม่ห่วยแตกไหมเลย โอ้นี่ก็ซูมอีก ลูกค้าไหนห้องนี้เหรอโอเคเว้ยเมื่อกี้วะ โอเค ลูกค้าเปิดมาเกิน โทรศัพท์คุยระหว่างรถแม่งเลยไหมไม่อะ มีอะไรบ้างวะอ้าวเฮ้ย ทำไมหายอ่ะเว้ยไม่มีคนทำ เร็วไหนไม่ต้องมีแล้ว เซฟแม่งอยู่ไหนกันเฮ้ย อ๋อ เริ่ม ทำไมจ้ามันโรคหันษา ยังเห็นครูคิดอยู่เลยอะ แม่งใครมาเอาครูคิดเป็นพนักงานดีเด่นวะแม่งเด็กเจ๋งเกินไปมันทำอะไรเนี่ย เร็ว Come on bro fast bro fast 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 bro no พิซซ่า พิซซ่าพิซซ่า เออลืมไป โอเค easy easy พิซซ่าหมอลำโอ้โอ้ ทุกคนโอ้มันเยอะจังวะหน้าจอเนี่ยโอ้ดูอาหารแสนอร่อยดิโอ้ เดี๋ยวอีกไม่พักมันจะ อยู่กับแมงสาบเดี๋ยวเพื่อน ใส่ชีสไปดิเอาเฮ้ยเฮ้ย ออกมาแล้วโอ้อร่อยโอ้ไปเสร็จแล้วเออ ความอร่อยมันหายไปไหนหมดไม่ผมไม่เป็นเซฟแล้วปวดหัว ไปดีกว่า <laughs> โอ้ยพนักงาน ทำงานเสร็จแล้วกูยังเห็นครูคิดอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ยังไม่มี กับบี้นี่มันคืออะไรมึงวางเอากับบี้เนี่ย ไปเถอะรถสปอร์ตเปิดประทุน ไป B5 หรือ B2 ก่อนเอาเฮ้ย <laughs> ไม่มีอะไร เป็นห่วง ไม่มี อ้าว สักพักหนึ่ง B5 อยู่ไหนวะ <laughs> มีอะไรวะ B5 เอ้ยเลย มาครับกูเป็นตัวอะไรอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสลามกับ หูกระต่ายกระต่ายกับสลาม โอเค เย้ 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 มันเงียบขึ้นเลยเกมไม่มีเสียงดิ กูเห็นนะฮะแล้วกูเห็นภาพอีลิทมันมา <laughs> B2 เอาเลยอีก มานี่มานี่มานี่ เอ้ยแล้วต้นไม้มันขวางอะไรตรงนี้นะ <laughs> กูรู้แล้วกูทำอะไร <laughs> รู้แล้วจะทำอะไร โอเค ร้านพิซซ่านี้ มันจบตั้งแต่วีแรกที่กูเห็นแล้ว ใช่ เฮียเนี่ย แม่งคนขับกูยังปวดหัวเลยใครมันทำเฮียแล้วเฮ้ยเฮ้ย วางกันดีๆหน่อยพี่ชาย bro bro วางได้ไหมไม่ได้อีกเอ้ยจบเลย มันทำอะไรเนี่ยทำไมใครมันใส่วะโอ้โห แต่ของก็ยังปกติอยู่ดิเออไม่ต้องออก เอามา ใช่ น่าเบื่อวะ เอาหน่าเพื่อน ร้านพิซซ่าต้องเจริญแน่นอน เว้นแต่ว่าจะมีคุกคิดมา อะไร <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย ใครมันเป็นคนรุ่นก่อนมาทำก่อนหน้านี้ไว้วะ อ้าว เออดี ไป ไป เออ มันนี้ วางไหนวะ โคตร มา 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 ร้านพิซซ่านี้จะดีแน่นอนฮะ บอกเลยว่า อร่อยถูกปากใจใคร เฮ้ย ไม่สนแม่งอะ อ๋อ ใช่ ได้เวลา ใกล้เวลาแล้ว <laughs> โอ้ ของวัตถุดิบผมไม่สนแล้วครับ มันก็ว่านะแม่ อ้าว ต้นไม้ลูกค้า โอ้ ชนแล้ว โอ้ ต้นไม้ โอ้ ไถให้หมด ไถไปกันหมด น่ากลัวยิ่งกว่าครูคิดก็กูนี่แหละ <laughs> ชนให้หมดเนี่ย ชน ชนมันให้หมด เออ เออ แม่งเอาด้วยแต้มด้วย คนดีจังเลย โอเค มาถึงแล้ว รถแม่งโคตรช้าเลย มา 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 ไป ไป รถใครมันขวางอยู่ตรงนี้เนี่ย เล่นโคตรช้าเลย <laughs> อ้าว ตีดิก เออ เจริญ เออ มา ทางไหนวะ ทางนี้ โอ้ finally กว่าจะถึง ได้แต้มมา โอ้ โอ้ อร่อย มา โอ้ โอ้ อยากโดดไป โอ้ อยากโดดไปอะ โอ้ โอ้ อยากโดดไป โอ้ โอ้ ผมอยากโดด อ้าว ติดขึ้นไปด้านบน อ้า โอเค เปิดดีวะ อ๋อ มันหลังร้านดีวะ ไปผิดทาง มีอะไรดีกว่านี้ไหมเนี่ย เกมอยู่แค่นั้น โอ้ ร้านค้า โอ้ ค้างก่อนเลย ไม่เอา พนักงานร้านบาร์เตอร์ โบทอยู่กับบาร์เตอร์ เอาล่ะทุกคน รถใครไม่รู้กูปล้นแม่งเลย รถใครไม่รู้ปล้นแม่งเลย มาแล้วพี่น้องกลับมาอย่างรวดเร็วทันใจใส่ขวาง ไงพี่ชาย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ติด ไปแล้ว โอ้ ไม่เอาอ่ะ โอ้เป็นอีกแล้ว โอเค โอเค เอาไป เกมนี้ไม่แก้ข่าวว่าตัดเราไม่เปลี่ยนหรอก ตัวกูยังดีกว่า ใช่ไหม ไปไปไปโอ้ย ช้าหมาเลยอ่ะ โอ้ B3 ก่อน อ้าว ติด เรา B3 ก่อน B3 อยู่ไหนวะ โอ้โอ้โอ้ยรถลูกค้าเปิดมากูเด้ง โอ้โห what the hell เปิดมาเจออย่างหลายเลย เอาไปลูกค้าไปละ ไม่ต้องตบมือครับลูกค้า ทำอะไรพี่ชาย จะเขย่ารถคนขันไง อ้าวตีเด็ก เป็นข่าวพังไปรษณีย์ใครไม่รู้ไม่สนละ มา B5 ของใครเนี่ย เอาเว้ย เปิดประตูโอ้ยในดอมาก เจ๊ง ร้านพิซซ่าเจ๊งวันนี้ได้แหละ อ้าวรถติดอีก นี่ใช่ A3 ไหมครับ เอิม น่าจะ A3 แหละ เร็วพี่ชาย bro come out bro โอเค ไปแล้ว ไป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  A2 มา ไปไปไปทิ้งรถแถวนี้ดีกว่าไหม เร็ว ไปแล้ว เร็ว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 ไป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  เตะดิก A2 อ่ะ A1 ดิเอากูเด้งอะไรวะ เกมสุดยอดเกิน คอมโบคอมโบออกมาเอาคูเก็ตเฮ้ยคูเก็ต เฮ้ย แล้วคูเก็ต ว่าสิผายแล้วคูคิดมา นี่ใครก็ได้เรียกไปบอกพ่อมันทีคูคิดมา ร้าน นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ อัปเกรดบ้านกันเงินกูมีอยู่แค่6,000นะ กูขอเอาสว่านเจาะบ้านเองได้ไหมเพื่อน เออเจาะอ่ะเออ เปิดบ้านกูมา พักเลย บ้านผมดูดีไหมครับ เห็นไหม พื้นอาจจะโล่งหน่อยนะ แต่โอ้ดูดีมากเลยบ้านผมอะมี6ไลท์เห็นไหม โอ้ จะไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้ โอ้ยนอนนอนดูทีวีนอนนอนเลย เอาละเธอกูมาตัดแต่งบ้านเถอะไม่มีบ้านนะมาฮะไม่มีบ้านไม่ทำอะไรนั่งเป็นข้าราชวงศ์ตรงนี้แหละ บ้านสีไฟฟ้า บ้านสีฟ้าฟ้าเนี่ยแหละ <laughs> บ้านสีฟ้าฟ้าเนี่ยมีอะไรไหม เสารู้ว่า โอ้ โอ้เสาโอ้โอ้ มีอะไรดูดีไหม มีแต่อาหารนะผมไม่ต้องการอาหารพัดลม Five Nights Freddy เปล่าวะเนี่ย ขอมาซื้อตัวหนึ่งหน่อย พัดลม Five Nights Freddy เชื่อ วางไหนดี เลื่อนยังไงวะ อ๋อ ไอ้ พัดลม Five Nights Freddy ได้เวลาแล้ว มึงโดน ห้างผีสิง เป่าตรงนี้เนี่ย ไอ้เหี้ย แม่ง ห้างผีแม่งคืนหลอนสยองขวัญ มาตกแต่งบ้านต่อฮะ แล้วผมซื้อบางอย่างมา มันต้นไม้ ใหญ่กว่าในบ้านอีก โอเคเอาออกมาดิ ได้ไหม ออกได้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 แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้อ่ะใกล้ๆบ้านคือ เสาไม่ได้เหรอ ตรงนี้แล้วกัน หมุนได้ไหม โอเคหมุน วางไป เออต้นไม้ นี่แหละ บ้านหรรษาของ GooTred เพราะฉะนั้น บาย ใช่ไหมลืมออกก่อน